ต่อไปเราไปดูจุดมุ่งหมายของการฟังกับการดูบ้างว่าเรามีจุดมุ่งหมายอย่างไรหรือมีหลักอย่างไรนะคะ ประการที่หนึ่งก็บอกว่าฟังและดูเพื่อเกิดความรู้ความคิดเป็นอย่างไร นะคะบอกว่าถ้าเราได้ฟังสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ให้ความรู้กับเราอย่างเช่นตอนนี้บอกว่าสุขภาพของคนไทยเรานะคะ มันเป็นยังไงบ้างสุขภาพของคนไทยเรา ตอนนี้ รวมทั้งสภาพอากาศรวมทั้งสิ่งแวดล้อม นะคะก็ทำให้เราทำไมเป็นไข้เป็นหวัดกันตอนนี้ทำไมตามสถานีวิทยุหรือทั้งวิทยุเนี่ยก็จะมีการบอกว่าอ้าวให้ อ่าให้เราทำไมเวลานอนต้องสวมเสื้อผ้าให้ อ่าให้ ให้เกิดความอบอุ่นกับร่างกายใช่ไหมคะผ้าพันคอก็พันคอเสียถ้าสมมุติว่าทำไม บริเวณคอนี่ เราจะได้รับความเย็นใช่ไหมเพราะเสื้อเนี่ยเราสวมไปในตัวเราไม่ค่อยเกิดปัญหาแต่ตรงคอนี่ใช่ไหมคะเราก็ต้องหาผ้าพันให้อุ่นไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเป็น ไข้หวัดขึ้นมานะคะเป็นหวัดขึ้นมา หรือไม่หรือเวลาที่นักเรียนไหมคะสูบบุหรี่บ่อยๆเขาบอกปัญหาเนี่ย เกิดขึ้นมากมายเหลือเกินนะคะสูบแล้วทำไมหลอดลม ถุงลมโป่งนะคะนักเรียนก็คงเคยเคยเห็นเคยรู้กันมาแล้วนะคะเพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันไม่ดีเราอย่าไปขืนปฏิบัติเพราะนั้นฟังและดูเพื่อให้เกิดความรู้แล้วก็ความคิดขึ้นมาว่า เราจะทำอย่างไรและ พิจารณาให้ดีถ้าไม่รู้ต้องทำไมคะ ถามถามใครบ้าง ถามผู้รู้เช่นครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่นะคะ คนอื่นๆเราจะเชื่อได้ไหม ได้บ้างแต่ต้องพิจารณาให้ดีนะคะประการต่อมา ฟังและดู เพื่อให้เกิดความ เพลิดเพลิน นะคะ อย่างเช่นเรา เรากำลังเครียดนะคะเราก็เคาะดูทำไมเคาะฟังเพลงนะคะอย่างเช่นในระยะช่วงก่อนๆนี้ขนาดครูจะนอนครูทำไมคะ แหมมันเครียดเหลือเกิน นะคะไม่รู้ปัญหาอะไรเยอะแยะครูใช้วิธีเปิดเพลงฟังสบายอารมณ์นะคะ หรือเปิดธรรมะฟังยิ่งสบายใจใหญ่เลยนะคะสวดมนต์บ้างนะคะก็จะทำให้จิตใจ ผ่องใส นักเรียนใบหน้าเนี่ยเป็น ส่วนที่บอกอะไรบอกว่านักเรียนมีสุขหรือทุกข์ นะคะ ถ้าหน้าเศร้าๆก็แสดงว่ามีทุกข์ใช่ไหมเพราะนั้นมีทุกข์ต้องหาทางระบาย นะคะระบายกับครูบาอาจารย์หรือเพื่อนๆเรานะคะบางทีเพื่อนอาจจะช่วยเพื่อนได้แต่เราต้องพิจารณาดูเกิดทำไมเพื่อนดึงไปในทางที่ที่ผิดก็จะเกิดปัญหาได้เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องพยายามดูไว้นะคะพิจารณาแล้วถ้าหากว่ายังไม่อะไรนะคะยังยังไม่เกิดความรู้สึกที่เราเชื่อมั่นเราก็ไม่ไปหาผู้ใหญ่นะคะคุณครูทุกคนในโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นเพื่อนฟังที่ดีให้กับนักเรียนได้ จะเป็นเพื่อนที่ให้แนวทางชีวิตกับนักเรียนได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาอะไรมาถาม เราจะพยายามช่วยกันนะคะ แล้วคุณครูทุกคนไม่มีใครที่จะไปทำไม ผลักภาระบอกอุ้ยฉันไม่ช่วยเธอฉันไม่อยากฟังเธอ นะคะ โดยเจตนาแล้วไม่มีนะคะแต่ถ้าไม่ แต่ถ้าเธอยังขืนปฏิบัติอยู่บ่อยๆคุณครูเตือนและเตือนอีก ถ้าเตือนซ้ำซ้ำซักซากหลายครั้งหลายครา เกิดความเบื่อหน่ายไหมเออต้องนึกถึงตัวเราใช่ไหม เหมือนกันถ้าใครมาบอกว่า มาถามเรามาปรึกษาเราเสร็จแล้วไหมคะไม่ปฏิบัติตาม ผลเสียมันเกิดขึ้นแล้วท้ายที่สุดก็คือตัวผู้ที่ปฏิบัตินั่นแหละ จะเกิดความเสียหายใช่ไหมคะแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จใน ชีวิตของเธอ นะเพราะนั้น ฟังฟังให้ดีนะคะฟังดูเพื่อเกิดความเพลิดเพลินจำเริญใจเมื่อเราหมายเกิดความเครียดแล้วก็ดูให้พอสมควรสมวัย นะคะ ประการต่อมาบอกว่า ฟังและดูอะไรคะ อ่า ตื่อเอ่อติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นทำไมคะ ฟังข่าวเพื่ออะไรอย่างขณะตอนเนี้ย เขาบอกว่า จะมีการปลูกป่า เขาบอกว่าถ้าประชากรหกสิบสามล้านคน ช่วยกันปลูกป่าเราก็จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นอีก หกสิบสามล้านต้น ใช่ไหมคะ เออประเทศชาติจะดีขึ้นไหม เพราะนั้นช่วยกันนะคะอย่าทำลายต้นไม้ช่วยกันปลูกนะคะคนละต้นสองต้น บ้านเมืองเราก็จะดีขึ้นนะคะมีความร่มเย็นขึ้น ประการที่สี่ นะคะ ฟังและดูเพื่อสื่อสาร นะคะเพื่อหาสาระและคติในชีวิต นะคะก็คือทำไมอันนี้ฟังอะไรละ ต้องฟังอะไรละรายการที่ สาระน่ารู้ต่างๆใช่ไหมคะเพื่อการดำรงชีวิตของเราฟังธรรมะบ้างนักเรียนอย่ายิ้มนะอย่าหัวเราะนะการฟังธรรมะเนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์ใน จิตใจของเรานะคะแล้วเราก็จะรู้จักการมองคนในแง่ดี นะคะฟังธรรมะบ้างจะเกิดประโยชน์ สิ่งสำคัญอย่าไปมองคนในแง่ร้ายและจิตใจเราจะทำไมคะ ใจเราจะไม่เป็นสุขเพราะนั้นมองในแง่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนักเรียน แล้วคนที่มองคนในแง่ดีเนี่ยนักเรียนหน้าตาจะ ผ่องใสแจ่มใสตลอดเวลา นะคะแล้วไม่แก่ด้วย นะคะเพราะนั้นถ้าชีวิตเราสดใสนักเรียนอยู่ต่อไปอายุแปดสิบหน้านักเรียนก็ยังทำไมยังใสอยู่อย่างเมื่อคืนนี้ครูนั่งดูรายการโทรทัศน์ผู้หญิงคนหนึ่งอายุแปดสิบเนี่ยนักเรียนหน้ามองยังไม่แก่ นะคะหรืออย่างท่านประธาน มูลนิธิผู้จัดการโรงเรียนวังไกลกังวลท่านขวัญแก้วท่านก็มองไม่แก่เพราะท่านทำไมมุ่งทำประโยชน์แล้วท่านพยายามมองคนในแง่ดีเห็นไหมคะท่านมองไม่แก่เลย นะ เราเห็นตัวอย่างใกล้ๆเราเนี่ยนะคะเพราะนั้นนำไปปฏิบัติเสีย นะคะ ต่อไปเราก็ไปดูหลักเกณฑ์ในการฟังและดูสื่อต่างๆว่าเราจะทำอย่างไรบ้าง นะคะ ประการที่หนึ่งบอกว่า หลักการฟังหลักการฟังจากบุคคลและการดูนะคะ ก็จะมีการเล่าเรื่องที่ฟังที่ดูมาให้ถูกต้อง ไปพบอะไรมาเล่าให้เพื่อนฟัง นะคะหรือไปดูอะไรมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะเล่าให้อย่างถูกต้องแล้วอย่าลืมว่าทำไมคะ พยายามดูแล้วต้องออกความคิดเห็นเรื่องที่เราดูมาแล้วเป็นอย่างไรมันสนุกไหมมีประโยชน์ไหม นะคะ ถ้ามีประโยชน์ นะคะเราก็นำไปปฏิบัติแต่ถ้าดูแล้วมันไม่ไม่น่าจะมีประโยชน์ นะคะเราก็ไม่ไม่ต้องไปทำ เพราะนั้นอย่างที่ครูเคยบอกว่าความดีเนี่ย มันแบ่งออกเป็นสามส่วนใช่ไหมทำดีแล้วหนึ่งตัวเราไหมคะหนึ่งตัวเราไม่เดือดร้อนสองสังคมยอมยอมรับใช่ไหมคะแล้วสามล่ะ เออมันมีทั้งหมดสามข้อหนึ่ง หนึ่งตัวเราดูแล้วทำไม ตัวเราไม่เดือดร้อน สังคม สังคมทำไม เดือดร้อนไหม อ่าต้องสังคมต้องไม่เดือดร้อนแล้วเขายอมรับด้วย สามประการนี้เราจัดว่าเป็น ความดีถ้าพ้นจากสามข้อนี้แล้วนักเรียนถือว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะคะทำแล้วประชากรเดือดร้อนทำแล้วเพื่อนๆเราเดือดร้อนอย่าทำ นะคะอย่ามุ่งเห็นแก่ประโยชน์ส่วน ส่วนตนให้เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศเออประเทศชาตินั่นคือสิ่งที่ดี นะคะ อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าดูแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์นะประการที่สองบอกว่า แสดงความคิดเห็น นะคะแสดงความคิดเห็นแล้วก็นำสิ่งที่ ที่ฟัง หรือที่ดูเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะอันนี้ก็คือหลักของการ หลักของการหลักเกณฑ์ในการฟังและดูสื่อต่างๆประเภทที่หนึ่งก็คือฟังจากบุคคลและดูจากกิจกรรมการแสดง การแสดงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนักเรียน อย่างวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมเราก็จะมีการจัดงานอะไรนักเรียน สวนพฤกษศาสตร์นะคะนักเรียนจะมี ต้องมีความคิดแล้วเราจะมีส่วนร่วมในงานนี้อย่างไรบ้าง มาทุกคนต้องคิดแล้วทุกคนพยายาม ช่วยกันทำ นะ อย่าลืมว่าในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเราควรจะมีอะไรนะฮะ มีส่วนร่วมด้วยนะถ้าทุกคนคิดได้อย่างนี้เป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐนัก ครูอยากเห็นเหลือเกินว่าทุกคนมีความคิดในลักษณะนี้เราต้องมีส่วนร่วมในการที่ทำในการทำความดีทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นภายในโรงเรียนภายในสังคมภายในประเทศชาติค่ะ ต่อไปหลักการฟังแล้วก็การดูข่าวและเหตุการณ์ทั้งเรื่องใกล้ตัว แล้วก็ไกลตัว นะคะใกล้ตัวก็สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนของเราถ้าไกลตัวก็อาจจะทำไม อาจจะดูจากข่าวคราว นะคะคราวข่าวคราวไม่ใช่ข่าวข่าว คราวกับข่าวลักษณะไม่เหมือนกันนะคะควบกล้ำกับไม่กล้ำ นะคะ มีอะไรบ้าง นะคะจากการฟังการดูข่าวคราวเรื่องใกล้ตัวและไกลตัวก็คือฟังแล้วมาถ่ายทอดให้ถูกต้องบอกที่มาของแหล่งข่าวได้ แล้วก็ฟังดูแล้วเชื่อได้หรือไม่ได้นะคะประการต่อมาฟัง หลักการฟังดูคำอธิบายต่างๆที่เวลาที่เราจะฟังหรือว่า ฟังคำอธิบายต่างๆเราต้องพยายามจับใจความให้ได้นะคะจับใจความให้ได้แล้วทำไมตอบคำถามให้ได้ด้วยตั้งคำถามตอบคำถามแล้วเสร็จแล้วจด จดเล่าไปทำไม จดเพื่อทำไม นำข้อความเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดเออเกิดประโยชน์กับตัวเราหรือเกิดประโยชน์ในสังคมได้ นะคะ ต่อไป มารยาทใน